ผมจะมาอัปเดตกราฟบิตคอยน์หน่อยนะครับบิตคอยน์ ตอนนั้นนะครับก็อยู่ที่ตอนสูงมากๆเลยนะครับ ก็ผมได้บอกไปนะครับว่าบิตคอยน์นะครับจะลงมานะครับ ตอนนั้นอยู่ประมาณสัก66,800นี่แหละ500ผมบอกว่าเออบิตคอยน์รอให้หลุดก่อนนะรอให้หลุดประมาณสัก66,000นะครับ แล้วก็ทำไส้ประมาณ8 60,000 60,000 65,800 65,900นะครับ แต่สักพักผมก็บอกว่าเออให้รอกรอบประมาณสัก 65,500จนถึง65,600สรุปมันลงมาจริงๆเนี่ยตอนนี้คือ ที่ผมบอกไปนะ ได้ปลายไส้นะครับ แล้วผมบอกว่าเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นไปที่66,500ตอนนี้เป็นไงครับ ตอนนี้ก็จะมา 66,300แล้วนะครับ ก็โอเคครับ หวานเจี๊ยบนะครับ ก็น่าจะไปต่อนะครับน่าจะล้างเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดลงต่อก็มีโอกาสย่อ แต่ยังไงก็ต้อง take ตัวขึ้นไปโซน 66,800 ก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่จะลงต่อนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ไงก็ดีของการที่แบบมีโค้ชส่วนตัวแล้วก็ ช่วยดูกราฟให้แบบเรียลไทม์นะครับ ทักมาก็ตอบให้ทันทีเลยนะครับผม โอเคครับ การลงทุนความเสี่ยงครับ แค่มาอัปเดตสั้นๆนะครับ ว่าตอนนี้ เก็บ ปลายไส้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าลงมาก็ลงมาได้ แต่คงไม่ถึง 65,500 65,600นะครับนะ ลงมาก็ลงได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีแรงซื้อกลับแล้วนะครับผม โอเคครับ การลงทุนความเสี่ยงนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปอาจจะลงหรือจะขึ้นก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับ แค่อยากมาบอกเฉยๆนะครับผม ไปแล้วจ้า